สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่บรรยากาศภายในงานของเรานะคะกับ Home Electric Biggest Sale นะคะ ซึ่งงานของเราค่ะจัดกันตั้งแต่วันนี้วันแรกนะคะ แล้วก็อยู่กันไปยาวๆเลยค่ะ จนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะคะบริเวณฮอเก้า Impact เมืองทองธานีแห่งนี้นั่นเองค่ะ ขออนุญาตต้อนรับแขกรับเชิญของเรากันก่อนนะคะ ขออนุญาตต้อนรับพี่กบทรงสิทธิ์ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่กบค่ะสวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้ค่ะพี่กบบรรยากาศในงานวันนี้วันแรก
ครับ
เดี๋ยวพาผู้ชมไปกับเราด้วยไปเลยค่ะ วันนี้อุ้มพาพี่กบไปทัวร์ครบทุกแบรนด์แน่นอนนะคะ
อ่า
ซึ่งตอนนี้เดินเข้ามาปุ๊บเจอกันก่อนแบรนด์แรก Samsung ค่ะพี่ไฮไลท์ของเขาเลยคือเป็นในรูปแบบของ
ซัมซุง นะ ครับ
คิว แอล อี ดี ความคมชัดระดับ แปด เค แล้วก็หน้าจอ แปดสิบสอง นิ้วด้วยค่ะพี่กบค่ะ
โอ้โหอันนี้ต้องบ้านบ้านต้องใหญ่ประมาณหนึ่งนะฮะ
ใช่
ราคาดีราคาดี
ใช่ราคาดีมากแล้วเขาก็จะมีแบบเป็นโปรโมชั่นของ Samsung เพิ่มเติมด้วย
ครับ
นะคะ อย่างเช่นซื้อปุ๊บเขามีแถมฟรีเป็นเครื่องฟอกอากาศฟรีเป็นแบบลำโพงบลูทูธอะไรก็จะเป็นแบบโปรโมชั่นพิเศษของ Samsung นะคะแล้ว
นอกจากโทรทัศน์ทีวีนี่มีตู้เย็นมีเครื่องซักผ้า
ค่ะ ใช่ สภาพของ Samsung ดีมาก เพราะว่าเขามาพร้อมกับพลังซักที่เป็นแบบโฟม ใช้ง่ายมากค่ะพี่กบวันนี้ราคาพิเศษด้วยจาก
ใช้ง่ายเลยนะฮะ
สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหลือ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวเรามาอีกหนึ่งแบรนด์โซนด้านนี้กันบ้างค่ะ
อ่า อันนี้โซนี่นะครับโซนี่
โซนี่ก็จะมีหลากหลายรุ่นแล้วก็หลากหลายขนาดเลยค่ะพี่กบอย่างเช่นตัวนี้เขาบอกเป็นตัวท็อปของเขาเป็นแบบโมเดลใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
ครับ สี่เค
อ่า
นะครับ เป็น Android ที
ใช่
วี ด้วย
ค่ะ แล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงโดยตรงกับทีวีได้เลยอ่ะค่ะเดี๋ยว
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน
ใช่ แล้วก็อีกหนึ่งแบรนด์ค่ะพี่กบค่ะ ที ซี แอลนี่
อ่า ที ซี แอล นะฮะ
ใช่ค่ะเขาก็จะมีเป็นทีวี
แอลอีดี
นะจะบอก
อันนี้ แอล อี ดี ที วี
ใช่ค่ะเป็น แอล อี ดี ที วี หกสิบห้า นิ้วเลยค่ะ
สี่ เค นะฮะ
ใช่ค่ะ จะบอกว่าดีไซน์สวยมากค่ะพี่กบขา
เออ มันบางมากเลยนะฮะ แล้วก็ใหญ่มาก
ใช่แล้ว
ใหญ่มาก
พี่กบค่ะ
สี่เคด้วย และข้อสำคัญ สี่ เค
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
สองหมื่นสองพัน อันนี้ Android ที วี ด้วยนะฮะอันนี้ก็คือเป็น
ใช่ค่ะ
Smart ที วี นั่นเอง
ใช่แล้ว
โอ้โห
มาที่แบรนด์นี้กันบ้างแบรนด์จาก Sharp ค่ะพี่กบ
ชาร์ปครับ
ที่เป็นไฮไลท์ก็คือตู้เย็นของเขาเขาบอกว่าช่วยประหยัดพลังงานเนี่ยถึง
อืม
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปกติของ Sharp ประหยัดอยู่แล้ว
อ่า ครับผม
แต่ว่ารุ่นนี้เขาบอกประหยัดขึ้นไปอีกสามสิบหกเปอร์เซ็นต์นี่ค่ะ
นี่ไงอันนี้ไงฮะ นี่
ใช่ แล้วเขาก็จะมีเป็นระบบ
โหมดประหยัดพลังงานพิเศษนะครับ Help Save Energy ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเขาก็จะมีหลากหลายรุ่น แล้วก็จาก Sharp เนี่ยก็จะมีเป็นเครื่องซักผ้าก็จะมีฝาบนฝาหน้ามีเครื่องกรองอากาศเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งแบรนด์จากแบรนด์ของ
อืม ครับ อ่า
Hisense ค่ะ
ไฮเซนนะครับ
ไฮเซนนี่พี่กบคะตัวนี้เขาบอกว่าเป็นแบบไฮไลท์พิเศษของเขาเลยนะคะเป็น
ครับ
แอล อี ดี ที วี ขนาด แปดสิบห้า นิ้วเลยค่ะพี่กบขนาดใหญ่มากนะคะ
ห้าหมื่นสี่พัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ซื้อรุ่นนี้ แปดสิบห้า นิ้วแถมฟรีสี่สิบนิ้วให้ด้วยนะคะ
แปดสิบห้านิ้ว
แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่อีกหนึ่งแบรนด์ค่ะ
อืม
พี่กบค่ะ แบรนด์จากไฮเออร์ตู้เย็นของไฮเออร์ประหยัดพลังงานมากๆนะคะจะบอกว่าโอ้โหช่องแช่เขาก็กว้างมากเลยค่ะ
ใช่ มันนะ กว้างขวางนะครับ
ใช่แล้ว
มี dry zone แล้วก็ humidity นะฮะ เก็บความชื้นนะครับ
ค่ะ
อืม
นี่มีช่องเก็บของด้านล่าง
นี่ข้างล่างนี่ freezer อ่า
ค่ะ
แยกเป็นชิ้นชั้นชั้นชั้นด้วย
ใช่ นะคะก็เขาจะมีเป็นในโซนของเครื่องซักผ้า
ครับ
แล้วก็ตู้เย็น
อันนี้คือ freezer สำหรับครอบครัวใหญ่
ใช่
เป็นแช่แข็ง
ใช่ค่ะ เป็นช่องแชนี
เป็นตู้ แช่แข็งอย่างเดียวสำหรับเก็บอาหารแช่แข็งนะครับ
่
น้ำขงน้ำแข็ง
อืม ค่ะ
แยกออกมาต่างหาก ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ไอ้พวกนี้เหมาะมาก
ใช่ค่ะ
ตู้ใหญ่สุดนี่ก็คือ
ราคาดีมาก
เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองของไฮเออร์
เจ็ดจุดหนึ่งคิว โซนด้านนี้กันบ้าง แข็งแรงทนทานใช้งานง่าย เป็นพัดลมนะคะ จากแบรนด์ของ West นั่นเองนี
โอ้โห
่
คือโดยดีไซน์เนี่ยสวยงามนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยขาเหมือนพวกขาตั้งไอ้เฟรมที่คนพวกจิตรกรก็จะชอบใช้เวลาเขียน
ค่ะอ๋อ ใช่ใช่เหมือนเวลาวาดรูปค่ะ
อ่า แล้วก็สีสันนะครับเป็นสีทองแดง
ค่ะ
สวยงาม อันนี้ด้วย อันนี้ก็สวย สิบสอง นิ้วนะฮะ ใหญ่พอสมควร เอาไว้ อันนี้ไว้เป่าขา
อืม นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับแบรนด์ของเบโก้ค่ะพี่กบค่ะ
ครับผม
นะคะ เบโก้นี้ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้า
มี มีทุกอย่างเลยอ่ะ
มีทุกอย่างเลย เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าคือครบเลยค่ะพี่กบ ตั้งแต่แบบขนาดเล็กไปจนถึงแบบขนาดใหญ่เขามีเครื่องปรับอากาศด้วย
ใช่ครับ อืม
นะคะ วันนี้เขาก็จัดโปรโมชั่นพิเศษเหมือนกันนะ จากทางเบโก้นะคะ
ครับ
ก็จะมีเป็นอย่างเช่นตัวเครื่องอบผ้าเขาวันนี้เริ่มต้น
อืมอันนี้อบผ้า
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เฮ้ยถูกมากนะเครื่องอบ
ถูกมากเลยใช่ใช่แล้ว
Electrolux นั่นเองนะครับ
Electrolux นะคะ ซึ่ง Electrolux ก็จะมีเครื่องซักผ้า อันนี้เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ของเขาเลย ก็คือเขาแบบมีเทคโนโลยีพี่กบคะ
อืม
อย่างเช่นการตรวจจับความสกปรกได้ด้วย
อืม
แล้วก็การใช้งานก็เนี่ยค่ะง่าย ก็จะมีตู้เย็น
อืม
ตู้เย็นเขาดีไซน์สวยใช่ค่ะดีไซน์สวยมากนะคะ
ดีไซน์สวย นะครับ
วันนี้ก็ราคาพิเศษเหมือนกันนะคะแล้วเขาก็จะมีเป็นตัวแบบตัวเครื่องแบบ
ครบจริงๆนะครับ อ่า
robot
โรบอทด้วยแล้วอันนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศ
ใช่การใช้งานง่ายมาก ใช่ค่ะ เป็นเครื่องฟอกอากาศเขาจะมีแบบการกรองสามชั้น กรองฝุ่น แบคทีเรีย กรองกลิ่นได้ก็คือครบดีนะคะ จากแบรนด์ของ Mitsubishi Electric
อ่า อันนี้เขาขึ้นชื่อเรื่อง เรื่องแอร์อยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้ว นะคะเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องแอร์เลย เขาก็จะมีหลากหลายซีรีส์ค่ะนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นแบบ Mister Slim ลดเยอะด้วย จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แบบลดเยอะมากๆ แบรนด์ แอล จี โอ้แบรนด์นี้นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ครบมากพี่กบ ตัวนี้ค่ะพี่กบ พี่กบลองเคาะไปที่กระจกเขาสองครั้งดูค่ะ
เคาะ สองครั้งนะฮะ
ก๊อกก๊อกอ่า
อ่า คือไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องเปิด ก็คือสามารถที่จะแบบประหยัดพลังงาน ก็คือเป็นแบบ door in door แอล จี ก็เป็นอาณาจักรเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะบอกว่าดีไซน์เขาสวยนะ
มีทุกอย่าง มีทุกอย่างจริง
ใช่
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีนี่นะฮะ มีเครื่องทำ อ่า กาแฟเครื่องเครื่องกาแฟนะฮะสำหรับคน
ใช่มีเครื่องทำกาแฟด้วย
คนที่รักชอบการดื่มกาแฟเชิญนะฮะ มีโซน
ใช่
โซนด้านนี้ด้วย
ใช่ค่ะ แบรนด์จากฮิตาชิ
ฮิตาชิ
นี่นะคะเขาจะมีตู้เย็นจะบอกว่าตู้เย็นเขาดีไซน์สวยคือเป็นกระจกไปเลยนะคะพี่กบค่ะ
เออ คือทำ built-in สบายสวยงามนะฮะ
ค่ะ ใช่เลยมีหลายขนาดเลยตั้งแต่ไซส์เล็กๆไซส์กลางไปถึงไซส์ใหญ่นะคะเขาบอกว่าเป็นเตารีด เอ ไอ หนึ่งเดียวในโลกก็คือตัวกล้องก็คือเขาจะตรวจจับเลยว่าผ้าที่เรารีดคือผ้าอะไรแล้วเขาจะปรับอุณหภูมิได้เองอัตโนมัติ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้ว อีกหนึ่งแบรนด์ของเราค่ะนี่นะคะ Coolwing ค่ะพี่กบค่ะนะคะเขาก็จะเป็นแบบเทคโนโลยีในเรื่องของการแบบ
การคั้น
สกัดน้ำผลไม้แบบแยกกากที่พี่กบบอกว่าคือใส่ได้ทั้งลูกเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ แล้วก็เนี่ย อีเอ็ม นะครับเป็นจักรยานไฟฟ้า
นี่ จักรยานไฟฟ้า
ถีบได้เหลือ หมื่นเก้า หมื่นแปดเก้า ลดไปโอ้โห
ใช่แล้ว
หกพัน
นะคะแล้วก็จากแกนไลฟ์ฟิสเนสนะคะแบรนด์จากจอห์นสันจาก เก้าหมื่นเก้าพัน ในงานก็เหลือ แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทเวลพูแล้วก็วันนี้เขาก็มาจัดโปรโมชั่นพิเศษก็จะมีทั้งเครื่องอบนะคะเครื่องอบผ้าจะมีหลากหลายขนาดเลยแล้วก็ราคาดีด้วยแล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มาในงานของเราค่ะกับ Home Electric Biggest Sale นะคะก่อนจะเข้าไปในงานค่ะอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code กันก่อนเตรียมโทรศัพท์มือถือของคุณไว้สแกน คิว อาร์ Code ปุ๊บนะคะก็จะเข้าสู่แอปพลิเคชันนะคะของ Home Pro ของเรานั่นเองค่ะซึ่งนะคะแอปพลิเคชันนี้คุณจะได้อะไรบ้างจะบอกว่าเขามีส่วนลดนะพิเศษในงานนี้ค่ะเขาบอกว่ามอบส่วนลดให้สูงสุดถึง สองหมื่นหกพัน บาทโอ้โหดังนั้นนะคะสแกนคือง่ายมาก
มาที่นี่ที่เดียว
ค่ะ
คุ้มแล้วก็ครบครบทุกอย่าง
นอกจากที่แต่ละแบรนด์เขาจัดโปรโมชั่นลดกันเยอะแล้วอย่างที่บอกว่าคุณลูกค้าที่มีบัตรนะคะ
อืม ครับ
Home Pro Visa Platinum แล้วก็บัตรของธนาคารกรุงศรีในงานมีลดแล้วก็รับด้วยนะพี่กบขา
บัตรเครดิตอ่า ครับ อืม รับมีมีอ่า
มีลดแล้วก็รับด้วยเพิ่มเติมให้อีกถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ผ่อนได้อีกสำหรับคุ้มที่สองดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อันน่าดี
แล้วก็ยังไม่หมดนะคะกับบัตรของ Home Pro First Choice นะคะเผื่อท่านใดที่มีบัตร
อ่า
Home Pro First Choice ก็ผ่อนได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวนาน สิบสอง เดือนได้ cashback
เอา cashback ด้วย
เงินคืนสูงสุด สองหมื่นสองพันบาทเลยพี่กบค่ะ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
เห็นไหม แล้วก็ยังไม่หมดนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสินค้าในงานค่ะพี่กบเขาก็จะมีซื้อครบ สามหมื่น บาทนะคะที่อุ้มบอกไปก็คือเขามีส่วนลดให้เพิ่มเติม
อืม
สามพัน บาทแบกกลับบ้านไม่ไหวในงานของเรามีบริการจัดส่งติดตั้งฟรีค่ะพี่กบค่ะ
ส่งด้วย จะส่งติดตั้งฟรีด้วยโอ้โห
ใช่แล้ว
อันนี้
นะคะโอเคก็ยังไงฝากไว้แล้วกันนะคะกับงานของเราค่ะ
นะฮะ
Home Electric Biggest Sale จัดกันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ ฮอเก้า Impact เมืองทองธานีแล้วก็เดี๋ยววันนี้อุ้มกับพี่กบต้องขอตัวลาไปก่อนเราจะลากันไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูเพิ่มเติมนะคะมีสินค้าอีกมากมายเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณพี่กบมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะแล้วก็เดี๋ยวัเราไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
ครับผม <laughs> ครับผม ครับผมขอบพระคุณคร บ สวัสดีครับ